สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวความหวังทุกๆคนเลยนะครับผม เบนซ์จิราโรสารุณานิธิโรจน์นะครับ ตอนนี้ก็ได้เป็นหนึ่งในนักล่าฝันของรายการ True Academy Fantasia ซีซั่นสิบสอง นะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยถือถือว่าใช้ระยะเวลานานเลยนะครับ เบนใช้ระยะเวลามา ห้า ปีในการออดิชั่นรายการนี้นะครับ จนปีที่ห้านี่ก็สำเร็จจนได้นะครับผมเบื้องหลังของเบนนะครับในการ สำเร็จได้ขนาดนี้เนี่ยเบนเชื่อพระเจ้าครับ เบนเชื่อพระเจ้าแล้วก็ใช้ข้อพระคัมภีร์หลาย ๆ ข้อในการดำเนินชีวิตหรือว่าทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งหนึ่งข้อที่เบนใช้มากที่สุดนั่นก็คือ สุดฝ่ามือของมนุษย์นะครับ คือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเบนเชื่อข้อนี้มากครับ เพราะว่าเบนเนี่ยตั้งใจแล้วก็ซ้อมมาทุกๆ ปีเลยนะครับผมจนในที่สุด พระเจ้าก็อวยพระพรเบนนะครับ ในปีนี้ทำให้เบนได้เป็นหนึ่งในนักล่าฝันนะครับ ก็ฝากไปถึงพี่ๆน้องๆชาวความหวังทุกๆคนนะครับ จะทำงานทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมตั้งใจทำให้เต็มที่ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งพระเจ้าก็จะอวยพระพรทุกๆคนครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ ติดตามนะครับผมหรืออยากจะติดตามนะครับรายการ True Academy Fantasia นะครับผมก็สามารถ ติดตามได้นะครับผมที่ช่อง Reality นะครับ เอช ดี หรือว่าทางช่อง True for You นะครับช่อง สามสิบสี่ นะครับ หรือว่าสำหรับใครที่เล่นอินเทอร์เน็ตบนมือถือนะครับผมสามารถโหลดแอปพลิเคชันนะครับ True Vision Anywhere นะครับมาดูได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม ก็ฝากโหวตด้วยนะครับ ปีนี้ก็จะมีการโหวตเกิดขึ้นนะครับ ช่องทางการโหวตเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ ก็เดินเข้าไปเซเว่นนะครับ อยากบอกพี่พนักงานเซเว่นเลยว่าอยากจะโหวตเบนซ์นะครับ วี เก้า นะครับผมก็โหวตได้เลยนะครับ มีหลายโหวตเลยไม่ว่าจะเป็น สิบ โหวต ยี่สิบ โหวต สามสิบ โหวต ห้าสิบ โหวต หนึ่งร้อย โหวตนะครับ หรือใครสะดวกใช้มือถือนะครับในการโหวตก็กดดอกจัน สี่ แล้วก็ตามด้วยหมายเลขของผมก็คือ ศูนย์เก้า แล้วก็กดดอกจัน แล้วก็ตามด้วยจำนวนโหวตนะครับ สิบ โหวต ยี่สิบ โหวต หนึ่งร้อย โหวตนะครับ ก็กดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็ฝากเชียร์ฝากโหวตไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการ True Academy Fantasia Season สิบสอง ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ